ค่ะ เป็นผู้ร่วมวิจัยจากสถาบันวิจัยด้านอินโดนีเซียไทยสิงคโปร์แห่ง ยู ยู เอ็ม นะคะ บอกมาเลเซียต้องเข้าร่วมโครงการนี้โดยตรง ต้องเข้าร่วมโดยตรงกับโครงการก่อสร้างแลนบริดจ์คือถ้ามองว่าประเทศได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ ก็สามารถทำได้ผ่านการลงทุนหรือส่งผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทท้องถิ่นมาร่วมกับบริษัทไทยที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้
คือคนนี้เนี่ยราฮิมอานัว จากสถาบันวิจัยด้านอินโดนีเซียไทยสิงคโปร์แห่ง ยู ยู เอ็ม บอกว่า แลนด์บริดจ์อาจจะไม่เป็นประโยชน์กับมาเลเซียแต่ถ้ามันสร้างเสร็จ ตั้งอยู่ห่างจากมาเลเซียมากเกินไป มุมหนึ่งเราควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการแลนด์บริดจ์เพื่อได้ประโยชน์จากโครงการ อีกสักคนหนึ่งน้องไบรท์
คนนี้เป็นประธานคณะกรรมการอุตสาหกรรมและการลงทุนนะคะฮาอิมฮิลมันค่ะ บอกว่ารัฐบาลระดับรัฐและรัฐบาลกลางของมาเลเซียจำเป็นต้องเริ่มศึกษาและประเมินโครงการนี้ โครงการนี้ถือว่าเป็นตัวแทนความท้าทายสำหรับเรา ส่งผลกระทบอย่างมากจากแง่มุมทางภูมิรัฐศาสตร์ รัฐและรัฐบาลกลางน่าจะต้องศึกษาเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อครั้งที่อันวาอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มาพบปะหลังจากมาเยือนสะเดามาพบพูดคุยนายกรัฐมนตรีจำได้ใช่ไหม ครั้งนั้นอันวาอิบราฮิมบอกกับนายกเศรษฐาของไทย ลักษณะ ได้ให้คำรับประกันว่าถึงการมีส่วนร่วมของมาเลเซียในโครงการนี้ โดยระบุว่ายังไง
ไทยได้เสนอให้มีการสร้างท่าเรือและสะพานแผ่นดินหรือแรมบริดจ์เชื่อมระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน
อืมนั่นท่านผู้ชม